ไม่เข้านะ เกียร์หนึ่งเข้ายาก ไม่เข้าเกียร์ถอยอีกรอบหนึ่ง
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์
นี่ลูกปืนตัวนี้ อยู่กับเข้ามานี่ อันนี้ มันพวงอะไรบอกนี่ขึ้นก้า
ช่างมาเช็คนะครับเช็คหลายอย่างอยู่แล้วแกก็ดูตัวนี้
อ๋อ ภาษาลี22 เมตรใช่ไหม
ใต้ท้องนะถอดออกมาแล้วมันมีสปริงมีเศษเหล็กออกมา
ภาษาลีต้องใช้รถบางนา กับรถเราแต่รถเรามันได้เท่าไหร่ได้7,000เหรอ
นะ ก็น่าจะสปริงในแผ่นคลัตช์แตกกันนะครับ ปั๊มล่างแกถอดลงมาดูแล้วแกก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ ปั๊มบนก็ไม่มีรอยน้ำมันรั่วแล้วก็แกเช็คดูหลายรอบ แล้วที่ผมบอกว่ามันมีเศษตกลงมาสันนิษฐานว่าเป็นสปริงคลัตช์นะ ก็ทำให้จะถอด เอาแผ่นครัชมาดูนะครับเอาให้ชัดๆกันไปเลยถ้าแผ่นครัชสปริงมันแตกจริงก็เปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับ แต่ถ้ามันไม่แตกจริงๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะแต่แกบอกว่า 90% นะครับ สปริงครัชแตกแน่ๆนะครับแกว่าประมาณนั้นนะ
เกี่ยวรอบผิด ไม่ไหวละไม่ไหวละ
ฝุ่นนะ
คุณผมว่าตัวนี้อันตรายนะ
ขั้นนะ ใช่
หินเหล็กนะครับ ระวังนะมันเป็น3ชิ้นแล้วนะ
เดี๋ยว
ผมปล่อยนะ
ผมไปล้างเอา
ไม่ต้องล้างแล้วนะไอเนี้ย
ล้างมือเนี่ย
เรียบร้อยนี่แหละแจ็คพอตแตก
อันไหน
นี่ไงหลุดหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
ดีนะคุณยังมาได้เนี่ย 4,500 นะแพง แต่ผมซื้อไม่ถึง
คือมันหลุดนะครับเนี่ยแกบอกว่าโครงมันดีโครงมันดีหมดเลยเป็นโครงย้ำนะแต่ว่าแผ่นมันหลุดนะถอดออกมาแล้วหลุดอย่างนี้เลยนะ หลุดออกมาอย่างนี้เลยหลุดคาเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมมารับไม่ทันถ่ายไม่ทันไงแกก็ส่งมาอย่างนี้ก็วางอันนี้ก็หลุดเลย หลุดแบบนี้เลย เรียบอ่ะ
นิด
เป็นหน่อยๆเป็นคลื่นหน่อยๆตัวนี้ไม่ปัดก็ได้
นิดหน่อย หรือจะตัดจบก็ได้แล้วแต่
ปัด ก็คือเจียมันป่ะ
ใช่มันก็ใช้
เพราะเขากึ่งเรียบ
กึ่งให้ตัวนี้เรียบหน้าเรียบอ่ะหน้าสัมผัสเหมือนจานดิสเราอ่ะเหมือนดิสเบรกอะไรเงี้ย
อ๋อเขาเอิ้นปาด
ครับ
ก็ มันล่ออะไรอยู่บ่ไปเจียอัน
ก็
ต่อไปตอนนี้ดิ
ใช่ก็ต้องช่วงบ่าย
ไปได้ผมเอาไปไกลเจ้าอยู่ใส่กับไกลปะ
ปาดคู่ใช่ไหม
ปัดเดียว
ปาดเดียวนะ
อันนั้นมันยังเรียบอยู่มันบ่
โอเค ได้ปาดเดียวก็ได้
ปัดเดียวพอแล้ว
อยู่คุณไปกลับรถตรงเชลเอสโซ
โทรสั่งอะไรมินบุรีนะครับยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยดู นะก็ถ้าเป็นผ้าย้ำตัวเดิมมันพร้อมสับใบที่ผมใส่อยู่มัน 4,500 ตัวนี้สั่งเป็นแท้โรงงานเห็นเขาบอกของญี่ปุ่นอะไรนี่แหละ แต่เป็นเกรดประมาณกลางๆยี่ห้อยังกับพี่ SMS นี่ป่ะแม่นป่ะ นี่แหละมั้งยี่ห้อของ SMS เนี่ยลังมันจะประมาณนี้ราคาก็
โอเคพี่
4,650 นะครับ แท้โรงงานยี่ห้อ SMS นะเอามาดูว่าใช้ได้สักกี่ปี ตัวนั้นใช้ได้ปีเดียวผ้าย้ำตัวนี้เป็นผ้าแท้โรงงานแล้วก็ช่างเขาบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบราคาเท่ากันเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้ดีกว่ายังไงก็แท้โรงงานนะไอ้ตัวนั้นคือประกอบคือย้ำก็คือเหมือนของเก่าเนาะ ย้ำผ้าใหม่ประมาณนี้อ่ะลองดูว่า ผมไม่รู้อะไรนะใครรู้ก็คอมเมนต์ ราคา 4,650 นะครับตัวนี้เขาเขียนว่าอะไรวะ ยี่ห้อ SMS FM 3 MEP 117 นิ้วรู 50.8 S2 อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้ เขาออกลายไป
นิดนึงเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวเพราะว่า ไม่งั้นมันจะลื่นไง
ก็เป็นหน้าเขาจะเอาเป็นหน้าหยาบๆทีเนาะปกติ
ใช่ครับ ตรงหน้าหยาบ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ ลื่นลื่นลื่น
เขาเอิ้นอย่างก่อนนี่ไฟวิน
จานกด
จานกดเจียหน้าจานกด นะ
เปลี่ยนหน้าจานกด
เจียหน้าเดียวหน้าด้านในไม่ได้เจีย
หน้าเดียว ผ้าตัวเดียวกัน
บ่
ใช่แต่ว่างานตัวเนี้ยมันคืองานโรงงาน แต่ตัวนั้นมันคืองานมือที่นั่งต่อป๊อกป๊อกป๊อกอะไรนะ
เพราะว่ามันดีอยู่คันผสมทองแดงแล้วผมมัก ไม่หลุด
มันแข็งแรงอยู่
ตัวนี้หลุดมุนอุ้ยปุ้ยแล้วนะ
คนที่คบไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปคบมาคบเอา ดีๆเขา
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเอา ประกอบนะยก แผ่นแกใส่ไปแล้วนะประกบไปแล้ว
ไม่มีน็อตยาวแล้วบาดนี้ เพราะไม่ถึง
สุดบ่ ดักตำ ดักตำมาพอดีแล้ว
ไม่ต่ำนะ นี่แล้วก็ใครอีกไม่รู้พวกเขาคันนึงบอก36น้ำมันเครื่องเข้าน้ำเหมือนกัน ไม่รับ
นี่ก็จะเป็นรอง ตำแล้ว ว่ามันตำแล้วพอดีแล้วว่ะ มันตำแล้วครับ
พอดีไหม
ผมว่ามันพอดีอะ
โอเคถ้าพอดี
แต่ว่าถ้ามันตำได้อีก มันสิดีป่ะล่ะ
ก็ไม่รู้แต่อีกหน่อยมันจะสูง แล้วแต่ อยู่ที่ว่า คุณ
อันนี้คือปล่อยขึ้นมาหน่อยนึงแล้วมันก็กระโดดแล้วแต่ว่าเพราะว่าพอดีเลยแหละ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปนะฮะก็คือ แผ่นคลัตช์เตะ แผ่นที่ย้ำนะที่ผมถ่ายให้ดูอะที่มันย้ำ มาไม่ดีโครงดีอยู่นะครับ สปริงก็ไม่ได้แตกอย่างที่ ผมสันนิษฐานหรอกเนี่ย เหยียบคลัตช์ปล่อยเบรกมือ ใส่เกียร์3ปึ้ง ออกสบาย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูทุกเกียร์ก่อน ถอยเข้าแล้วนะ <laughs> ถอยคือผมใช้คลัตช์ แกตั้งให้พอดีแล้ว แต่ผมบอกให้แกเอาต่ำอีก <laughs> มันประหยัดน้ำมันเอาไหมถอยคลัตช์ถอยนี่ถอยนะครับ 1 2 3 ถามนะ สี่ เตาเอ้ยกระต่ายห้า หก คนนี้มันมีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวจะออก เกียร์หนึ่งที่เข้ายากๆนะ สรุปว่าจบนะครับ ก็สรุปเคสนี้ที่ หนึ่งเกียร์มันช้ากันไปฮะสาม สรุปเคสนี้ ที่บอกว่าเป็นสาเหตุอะไรอย่างต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์หลายๆคนเนาะมันเป็นได้หลายอาการจริงๆนะครับ ผมไม่เฮียเช็คล่าสุดเฮียแกขึ้นมานั่งแกลองย้ำคลัตช์แล้วคลัตช์มันแข็งอ่ะ แกบอกว่ามันน่าจะเป็น ปั๊มล่างนะครับทีนี้ให้ช่างมาลื้อดูแกดูแล้วปั๊มล่างไม่ได้เป็นไรอย่างที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูมันไม่มีเยอะไม่มีลมรั่วไม่มีอะไรทั้งนั้นเขาก็เลยสันนิษฐานว่าสปริงคลัตช์น่าจะแตก พอเขาลื้อออกมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่สปริงคลัตช์แตกเลยมันเป็นแผ่นหลุดแผ่นย้ำนะครับหลุดออกจากจาน นะ ก็เลยทำให้ ต้องเปลี่ยน นี่ใส่เกียร์ถอยให้ดู กึ๊บเลย ก็น่าจะใช่นะแล้วก็ใช้เป็นแผ่นแท้ญี่ปุ่นนะครับ เขาเรียกอะไรนะ แผ่นญี่ปุ่นนะแผ่นใหม่นะครับแผ่นใหม่โรงงานญี่ปุ่นนะครับ แผ่นไงโรงงานญี่ปุ่นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่ผมลงไปวันนั้นว่าคลัตช์เกียร์เป็นอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายๆคนก็โทรมาทักทายโทรมาบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมว่าไม่รู้เนาะ ก็ต้องให้ช่างเขา มาดูเนาะก็สรุปแล้ว ก็เป็นอย่างที่ว่านะ ก็อย่างที่ว่านะครับก็สรุปนะลองดู 2-3 รอบแล้วก็น่าจะจบนะครับจบนั่นแหละผมว่านะไม่น่าจะหรอกจบแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ที่โทรมาให้กำลังใจและโทรมาให้คำปรึกษานะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือพวงมาลัยช่างเก่งแก เหมือนไปลุยน้ำระยะฟรีมันหายด้วยมันเลยตึงแล้วก็ให้แกคลายเป็นระยะฟรีให้พวงมาลัยไม่มั่นใจแต่ที่ถอยมาเมื่อกี้น่าจะหลวมแหละแต่ส่วนของคลัตช์นี่หายเงียบสนิทนะใส่เกียร์ได้ทุกเม็ดแล้วก็ผมให้เขาตั้งไว้ต่ำๆนะตอนแรกมันเงียบแล้วเกียร์ให้เขาตั้งต่ำๆเพื่อที่จะประหยัดน้ำมันเจอกันคลิปหน้าครับเชียร์ทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเล่นบทหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย